พอแล้วครับ ไข่แมงดานะครับ ตัวนี้แม่มันนะครับผม ครับ ได้มาตัวนึงนะครับ พอแล้วครับ ได้มาอีกตัวนึงนะครับผม นี่ครับ ตัวอยู่ใต้ไข่นะครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว <laughs> ได้มาแล้วนะครับ ไข่นี่นะครับ เพิ่มมีอีกตัวนึงครับผม หนึ่งตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ่าวแยมอีสานซิตี้ครับผม คืนนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาไต้แมงดานะครับผม กลับมาเบิ่งว่าแมงดานะครับผม ตัวที่มีไข่นะครับ มันจะอยู่จังไดนะครับผม มื้อนี้ก็มากับหมาเก่านะครับผม ครับ สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ นี่บ่าวยามก็มากับหมาครับผม หมาน้อย ทั้งหมาน้อยทั้งหมาใหญ่นะครับผม สี่ห้าตัว <laughs> เอามากันครับผม คืนนี้สิหมานบ่หมานนะครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศยามเมื่อคืนนะครับ มาเบิ่งแมงดา ตัวที่มีไข่นะครับ ว่ามันอยู่จังไดนะครับ ครับผม ครับ เบิ่งไข่นั่นนะครับ ครับผม ไข่มันนะครับ แต่ว่าตัวบ่ทันได้เห็นนะครับ แม่มันอยู่ไสบุเนี่ย แม่มันก็สิลี้อยู่แถวๆนี้นะครับ น้ำใสๆ โอ้ บ่เห็นนะครับ พอแล้วครับ ไข่แมงดานะครับ ตัวนี้แม่มันนะครับผม ครับ ได้มาตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งตัว ไข่กับปล่อยมันเบานะครับผมกำลังเบาโอ้ยมันจะตอดปาก โอ้ย จูลี่ไหมมันแทงปากละตี กัดทั้งหัวผู้ดีนะครับ มากระเล่นสวนกันไปสวนกันมานะครับผม นี่ครับตัวหนึงครับ พอแล้วครับ ได้มาอีกตัวหนึงนะครับผม อีกหนึ่งตัวครับ มาเล่นยำนะครับ เล่นไปเล่นมาแมงดาขึ้นเลย <laughs> เอา ยำต่อไป <laughs> มาเล่นส่วนหน้าส่วนหลังนะครับ ไข่หนึ่งเบาอย่าหมายไว้นะครับ ว่าพ่อไว้แต่ตอนเขาเลี้ยงนะครับผม มันยังมาขึ้น ตัวมันจะมาบ่นะครับ ไข่นะครับผม หาแม่ก่อนครับ หาตัวแม่มันก่อน อยู่บ่หรือว่าเขาเจ้างมไปแล้ว นี่ครับ ตัวอยู่ใต้ไข่นะครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว <laughs> ได้มาแล้วนะครับ ไข่นี่นะครับ เพิ่มมีอีกตัวนึงครับผม หนึ่งตัว เอาไข่กับปล่อยมันบ่อเลยนะครับ ปล่อยมันสืบพันธุ์ต่อไปนะครับผมเรายำเจ้าเจ้าตัว ไปเลยครับ ถ้าพ่อไข่ในโอกาส ที่เขาได้ในสูงนะครับผม เพราะว่าตัวมันจะอยู่ แถวๆนั้นแหละครับ บางตัวก็อยู่ใต้โอ้อันนี้ก็สิกัดแต่แมงดาได้เนี่ยก็เลย ไปไปอยู่นี่ไปเอ้ย แมงดานี่ เอาอยู่ติ <laughs> เฮ้ยจะดีเอ้ยไปไปไป มั่วมั่ว หมาพ่อหนูอยู่ข้างน้ำนะครับ เฮ้ย มันออกติ จุลี่อยู่ทรงไร มันออกติครับ มันมีเฮียนะครับผม เมื่อกี้เห็นแล่นลงมานะครับ เห็นเขาหูอยู่ ปลาไหล แต่ที่ได้บ่ได้นะครับ โอ้ตอนนี้ก็ มุนในปุ้ยนะครับ ฟังนี่น้ำเย็นนะครับผม น้ำเย็นก็ขุดฟังนี่นะครับ ฟังนั้นเสือดำนะครับผม ฟังนี่จูลี่น้อยนะครับ ฟังนี่เตี้ยน้อยโอ้โห งานใหญ่นะครับผม มันคือหลายหูเถอะ เตี้ยน้อยกำลังขุดนะครับ อ๋อ จูลี่คืออะไรทั้งนั้นวะ เอาได้บ่ได้กับเบิ่งกันครับ โอ้ให้ลูกหลานไปคุยเด้อ หนูก็เลย เจ้าน้อยก็สู้เต็มที่นะครับ ไหนเตี้ย คือว่า <laughs> แต่คือบ่คือห้องอย่างเดียว สไตล์ของเพิ่นนะครับ พ่อหน่วยจะ ส่งเสียง เรียกเจ้าของนะครับผม เพื่อให้เจ้าของได้ยินเสียง ขุด ครับ มาฟังนี่นะครับผม ใส่ใกล้ตัวแล้วนะครับ เตี้ยน้อยเริ่มให้นะครับ เริ่มส่งเสียงเริ่มหนักแล้วครับผมแสดงว่าใกล้ตัวนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ เตี้ยน้อยเริ่มบุกหนักนะครับ เอาเงาแดงเงา พอได้ขวบบ่เฮา ฝั่งนั้นเสือดำนะครับ ฝั่งนี้น้ำเย็น จุลี่ลัดเลยจุลี่ ลัดดีๆลัดดีๆ หูน่าจะลัดกันนะครับ กับฟังนั่นนะครับ อ๋อจุลี่น้อยเข้าไปเปลี่ยนกะ มันลอยออกสิครับ เตี้ยน้อยขึ้นไปฟังพุ่นแล้ว มันจะลัดกันนะครับหนึ่งหูสองหูสามหูนี่นะครับ หมาก็เริ่มระแวงนะครับมันปลาหลายโพด โอ้อยู่บนเอาเลยนะ เอายังเอาอยู่นะครับ หมากำลังชุลมุนนะครับผมกำลัง งง <laughs> กำลังระแวงนะครับ เอาจุลี่ก็ เข้าไปเปลี่ยนกะนะครับผม เข้าไปเปลี่ยนกะกับเตือนน้อย มันจะลัดกันนะครับดำลบลบลบดำลัดทั้งหมดไปไป เอาคุณนายน้องเย็นกับลัดฟังพุ่นนะครับ เอารวมด้วยช่วยกัน อยากให้กินช่วยกันนะครับผม มาก็ซอยคนหากิน เอาเสือดำเปิดทาง โอ้ยมันออกสิครับ นะจุลี่ก็ยังห่วงอยู่ มันจะอยู่นะครับ จุลี่น้อยห่วงอยู่นะครับ เจ้าเจ้าเจ้าคุณเจ้าเจ้าเจ้า ขุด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  ครับ ก็ได้หนูมาตัวนึงนะครับ ตัวใหญ่ปานไหนครับผมพอได้ขวาครับ ภาพตอนมากัดเบ้ายำกับบ่ได้ถ่ายทำนะครับผม เดี๋ยวมันจะดูโหดร้ายนะครับผม เบ้ายำกับที่ขอตัดออกนะครับ สรุปผลงานครับผม แมงดาก็ได้ 3-4 ตัวนะครับ แมงดาก็ไม่ได้หลายนะครับผม สรุปผลงานคืนนี้นะครับ ก็ได้หนูตัวหนึ่งนะครับ พอได้ขวครับผม สำหรับคืนนี้ครับผม ขอฝากไว้สักนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีสานซิตี้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวยามในคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปหน้า คืนนี้สวัสดีครับ หนึ่งตัวนะครับผมกับแมงดานะครับ